ผมบิลลี่พัชนอสะอาดนะครับ รับบทเป็นพญาในเรื่องลางสังหรณ์
เบฟธนทัศน์พันธ์วิริยากุลครับ ในเรื่องรับบทเป็นธาร
ผมเฮงอัศวฤทธิ์พินิจการจนะพันธ์นะครับ รับบทเป็นชโลทร
ไม่ใช่แค่พญาคนเดียวที่พี่จะฆ่า แต่อาจเป็นทุกคนที่ธารรักก็ได้
ถ้ามึงรักธารจริง มึงควรที่จะหยุดทำร้ายธารได้แล้ว